สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องเทพอสูรกลืนกินนภาตอนที่ ยี่สิบสาม ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ ปีนี้การคัดเลือกของสถาบันชิงเสินจะต้องสนุกแน่ แม้แต่หนูยังเข้าร่วมการทดลองนี้ ถ้าคุณหนูได้รับสุดยอดวิทยายุทธโคจรดารา จะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก โอ้ ตึม นี่คือค่ายกลงั้นเหรอ ค่ายกลนี้มีขนาดใหญ่มาก มันเป็นค่ายกลที่ล้ำค่ามาก มีเพียงสา หึ ศาลามหาสมบัติเท่านั้นที่สามารถครอบครองมันได้ เพราะว่าการสร้างค่ายกลให้ใหญ่ขนาดนี้จำเป็นต้องใช้หินล้ำค่าหลากหลายชนิดในการสร้างมันขึ้นและต้องมีปรมาจารย์ค่ายกลควบคุมมัน ตึม มีแต่คนที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะใช้ร่างกายของตัวเองผ่านค่ายกลนี้ไปได้ ฟึบ ใครโดดไปแล้วนะครับ เมืองชิงโจว ไม่ต้องตกใจเมืองชิงโจวใหญ่ก็จริงแต่เจ้าออกเดินทางเจ้าจะได้เห็นเมืองที่ใหญ่กว่านี้เสียอีก เอาเสียงผู้หญิงนะครับ โลกนี้ช่างกว้างใหญ่จริงๆ ถูกต้องแล้ว โลกนี้กว้างใหญ่มากระหว่างแคว้นจะมีทะเลกั้นเอาไว้มันเป็นสถานที่ที่อันตรายจอมยุทธบางคนยังอยากที่จะข้ามผ่านมันไปได้ และระหว่างดินแดน แต่ละแห่งก็มีสถานที่ลับซ่อนอยู่ไม่ว่าจะเป็นบนภูเขาหรือถ้ำและสถานที่ที่พวกนั้นก็จะมีสัตว์อสูรซ่อนตัวอยู่ ตัวอะไรอะครับ งูหรือว่าผี <laughs> คนธรรมดาไม่มีทางจินตนาการความน่ากลัวของมันได้หรอก และไม่มีใครรู้ว่ามันกว้างใหญ่ขนาดไหน เจ้ารู้หรือเปล่า บางเมืองที่รุ่งเรืองมากๆ จะมียอดฝีมืออยู่นับไม่ถ้วนพวกเขาสามารถทำลายภูเขาได้ทั้งลูกเลยล่ะ บางคนก็มีอายุไม่ต่างกับเจ้าเลย สุดยอดเลยพวกเขาล้วนเป็นอัจฉริยะ ส่วนเจ้าก็อย่าดูถูกความสามารถของตัวไป แม้ตอนนี้เจ้าจะไม่ได้อยู่จุดบนสุด แต่ก็ไม่ใช่ว่าเจ้าจะไม่มีทางไปถึง เพราะว่าเจ้ายังสามารถหาโอสถทิพย์หรือน้ำยาสวรรค์มาเสริมพลังของเจ้าได้ โลกนี้น่ะกว้างใหญ่ มีหลายอย่างที่เจ้ายังไม่รู้อีกมากมาย พูดได้ว่าเจ้ายังเหมือนกบในกะลาตอนนี้จงเปิดตาและเรียนรู้ให้มาก โลกนี้ยังกว้างใหญ่และยังมีของล้ำค่าอยู่อีกมาก เมื่อพูดถึงน้ำยาจู้จี ที่จื้อวีมอบให้ ก็ยังไม่สามารถเทียบได้กับแร่ที่ข้ามีตอนนี้ จงใช้ความแข็งแกร่งของเจ้าคว้ามันมาซะ อาจารย์แล้วท่านรู้จักหอคอยศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า รู้จักสิ เจ้าอยากไปดูหรือเปล่า ข้าจะพาไป ข้าไปด้วยสิ ใครอีกแล้วนั่น ใครน่ะ เจ้าเองหรอกหรือ เฉินเมี่ยวฝู เองหรือ ข้าชื่นชมความสามารถของเจ้ามาก ถ้าอยากไปก็มาด้วยกันสิ พวกเขาดูแข็งแกร่งและน่ากลัวมากทั้งๆที่อายุไม่ได้ต่างกับข้ามากด้วย การคัดเลือกครั้งนี้น่าสนุกจริงๆ เอ๊ะ แรงกดดัน สุดยอดมากเขาคืออะไรกัน สายตาของเขาดูน่ากลัวจริงๆ และพลังสายฟ้ารอบตัวที่แข็งแกร่งมากๆ ทุกคนก้าวมา ที่เขาเดินมีเสียงราวกับฟ้าผ่าเลย น่าน่ากลัวมาก พลังของเขาแข็งแกร่งจริงๆ อายุของเขาน่าจะพอๆกับเจ้าเลยนะ ข้าก็ตกใจไม่น้อยเพราะว่าเขาเหลือบมามองข้าช่างเป็นสายตาที่น่ากลัวจริงๆ อย่ามาขวาง ตึง ใครอีกแล้วนั่น อะไรกันเนี่ย นั่นมันวิหกเพลิงนี่ สีของมันราวกับสีเลือดเลย มันเป็นสัตว์อสูรที่น่ากลัวมาก มันเป็นสัตว์อสูรที่ทรงพลังมากตอนต่อสู้ มันจะปล่อยไอความร้อนออกมา ใครที่โดนเข้าไปจะเจ็บปวดราวกับถูกไฟเผาทั้งเป็น ข้าไม่อยากจะเชื่อ เลยว่าวิหกเพลิงจะมีคัดเลือกเข้าสถาบันเชิงเสินด้วย มันจะต้องติดหนึ่งในร้อยแน่ วิหกเพลิงจะเข้าสถาบันชิงเสินงั้นเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสัตว์อสูรโบราณยังอยากจะเข้าสถาบันชิงเสิน ทั้งยังมีเด็กหนุ่มคนนั้น การคัดเลือกครั้งนี้ ได้รวบรวมคนแข็งแกร่งจากทั่วทุกศาสตร์สารทิศจริงๆ แสดงว่า ทั้งหมื่นตระกูลใหญ่ต้องมาเข้าร่วมคัดเลือกครั้งนี้ด้วย ข้าจะเตือนเจ้าเอาไว้อย่าได้เข้าไปยุ่งกับคนจากตระกูลเหล่านั้น ไม่เช่นนั้นชีวิตของเจ้าได้หายไปพร้อมกับการคัดเลือกครั้งนี้แน่ จริงด้วยโลกนี้ยังกว้างใหญ่อีกมากมาย หลังจากที่พลังของข้าเพิ่มขึ้น ข้าก็คิดว่าข้าแข็งแกร่ง แต่ไม่เลยข้าอ่อนหัดนัก นี่มันพลังปราณจากธาตุทั้งห้าของเมืองชิงโจวสินะ ข้ารู้สึกได้ถึงพลังที่เอ่อล้นออกมา ฮึม ไปที่หอคอยศักดิ์สิทธิ์กันเถอะ ก็จบตอนที่ ยี่สิบสาม ไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วก็ฝากเครดิตผู้แปลแปลโง่ๆไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย